ความเห็นแก่ตัวนะเกิดขึ้นแล้วก็กัดเจ้าของ ขยายออกไปเป็นกัดครอบครัวทั้งครอบครัว ก็กัดทั้งหมู่ทั้งคณะทั้งสังคม เป็นหมู่เป็นพวกใหญ่ออกไป จนกัดทั้งประเทศนะ กัดทั้งประเทศไม่พอ ก็กัดทั้งโลกกัดทั้งโลก โลกของเราจึงเดือดร้อนอยู่ด้วยสิ่งที่เรียกว่าอัตตา แล้วก็ สูงขึ้นมาเป็นความเห็นแก่ตัว ถ้ารู้จักและเกลียดชังสิ่งเลวร้ายนี้เท่าไรก็จะ เกลียดอัตตาเกลียดความมีตัวยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น จนหาทางหลุดพ้นจากความมีตัว และจากความเห็นแก่ตัว